เรื่องของแท็กซี่บินได้เนี่ยนะครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องในหนังไซไฟมาตลอดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกดีลล่าสุดที่อาจจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ในที่สุดครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเลขตัวนี้เลยครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์จู่ๆหุ้นของบริษัท Archer Aviation ก็พุ่งขึ้นมาขนาดนี้ ภายในวันเดียวเลยนะ หลังจากการประกาศข่าวสำคัญแค่ข่าวเดียว เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย ตื่นเต้นกับดีลแท็กซี่บินได้ดีลนี้กันนัก คือมันมีอะไรพิเศษกว่าดีลอื่น ๆ ที่เราเคยได้ยินมาหรือเปล่า เอาละครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ย เราต้องไปทำความรู้จักกับผู้เล่นหลักๆ สอง ราย แล้วก็ตัวอากาศยานสุดล้ำที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ คือดีลนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมาก ๆ เลยครับ ฝั่งหนึ่งคือ Archer Aviation เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันเลยนะ เป็นผู้บุกเบิกด้านเทคโนโลยี ส่วนอีกฝั่งก็คือ Korean Air ซึ่งก็แน่นอนครับ เป็นมหาอำนาจด้านการบินของเกาหลีใต้ ที่มีทั้งประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติการ การซ่อมบำรุง ทุกอย่างครบเลย และพระเอกของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือเครื่องบินที่ชื่อว่า Midnight นี่เลยครับ มันคืออากาศยานไฟฟ้าที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้ หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า eVTOL ซึ่งในดีลนี้เนี่ยอาจจะมีการสั่งซื้อกันสูงถึง หนึ่งร้อย ลำเลยทีเดียว ทีนี้ความเจ๋งของเจ้า Midnight เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในเมืองโดยเฉพาะเลยครับ อย่างแรกเลยคือบรรทุกคนได้กำลังดี ผู้โดยสาร สี่ คนกับนักบินอีกหนึ่งคน เรื่องความปลอดภัยนี้ก็หายห่วงเพราะเขามีระบบสำรองซ้อนกันไว้หมด ที่สำคัญเลยนะ เสียงมันเงียบกว่าเฮลิคอปเตอร์แบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วเป้าหมายของเขาก็คือทำให้ค่าบริการเนี่ยมันถูกจนสู้กับแท็กซี่บนดินได้เลย โอ้โห แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ สิบถึงสิบสอง นาที มันคืออะไร นี่คือเวลาที่ใช้ในการชาร์จไฟให้เต็ม เพื่อพร้อมสำหรับเที่ยวบินต่อไป คือมันเร็วมากนะครับ เร็วขนาดที่ว่าพอส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บ ชาร์จแป๊บเดียว ก็รับรอบต่อไปได้เลยทำให้มันบินได้ต่อเนื่องแทบจะตลอดเวลาเลยล่ะครับ แล้วลองนึกภาพตามนะครับ การเดินทางที่ปกติเราต้องนั่งรถเป็นชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งฝ่ารถติดในเมือง มันจะถูกย่นลงมาเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบ นาที โอ้โห มันคือการพลิกโฉมการเดินทางในเมืองไปเลย เรียกว่าแก้ปัญหาคอขวดเรื่องรถติดได้แบบตรงจุดสุดๆ เอาล่ะ พอมีเทคโนโลยีดีๆ แล้ว มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าดีลนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ในสุญญากาศ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นในที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่ต้องบอกว่า perfect สุดๆ เลยครับ สภาพแวดล้อมที่ว่าก็คือการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีใต้ครับ เขามีโครงการใหญ่เลยนะที่ชื่อว่า K-U A M Grand Challenge มันคือยุทธศาสตร์ระดับชาติเลยที่ตั้งใจจะแก้ปัญหารถติดในเมืองแบบจริงจัง โดยการผลักดันให้การขนส่งทางอากาศในเมือง หรือ U A M เนี่ย เกิดขึ้นให้ได้ในเชิงพาณิชย์ แล้วเขาไม่ได้แค่พูดนะครับ เขาทำจริงจังมาก มีไทม์ไลน์ชัดเจนเลย คือเริ่มประกาศโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็กำลังทดสอบการบินกันอย่างเข้มข้นเลย แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้เต็มรูปแบบในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ คืออีกไม่กี่ปีนี้เองนะ เร็วมาก พอเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย การรวมตัวกันของปัจจัยทั้งหมดเนี่ย มันเลยเหมือนกับว่าเรากำลังเห็นพิมพ์เขียว หรือสูตรสำเร็จสำหรับการเปิดตัวเทคโนโลยีแห่งอนาคตเลยล่ะครับ มันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมทองคำเลยครับ คือมีครบทั้ง สาม เสาหลักเลย เสาแรกคือเทคโนโลยี อันนี้ก็มาจาก Archer Aviation ที่มีเครื่อง eVTOL สุดล้ำ เสาที่ สอง คือการปฏิบัติการ ซึ่งก็ได้ Korean Air ที่มีประสบการณ์โชกโชนมาดูแล และเสาสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีใต้ ที่ช่วยสร้างตลาดผ่านนโยบายต่างๆ พอมีครบ สาม อย่างนี้ โอ้โห มันก็เลยกลายเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ ขนาดผู้บริหารของ Archer เองยังบอกเลยนะครับว่า Korean Air เนี่ยเป็นมากกว่าแค่สายการบิน ที่เขาเลือกก็เพราะความเชี่ยวชาญด้านการซ่อมบำรุง หรือที่เรียกว่า M R O นี่แหละ มันทำให้ Korean Air เป็นเหมือนบริการครบวงจร คือมาที่เดียวจบ ไม่ต้องไปหา partner อื่นเพิ่ม ซึ่งมันสำคัญมากๆสำหรับการเปิดตัวในตลาดใหม่ๆครับ แต่ถึงแม้ว่าพิมพ์เขียวที่เกาหลีใต้จะดูดีมากๆ แต่การจะทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ทั่วโลกเนี่ย มันก็ยังเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่อยู่นะครับ ที่ยังมีชิ้นส่วนที่ขาดหายไปอีกเยอะเลย คำถามก็คือ แล้วจิ๊กซอว์ชิ้นที่ว่าเนี่ยชิ้นส่วนที่ยังขาดหายไป มันคืออะไรบ้าง แล้วมันไม่ใช่แค่ความท้าทายของ Archer กับ Korean Air นะครับ แต่มันคือความท้าทายของทั้งอุตสาหกรรมนี้เลย หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ เรื่องใหญ่ ๆ อย่างแรกเลยคือการยอมรับของคนทั่วไป คือจะทำยังไงให้คนเชื่อมั่นในความปลอดภัย แล้วก็ยอมรับเรื่องเสี่ยงหรือค่าใช้จ่ายได้ ข้อ สอง คือการจัดการจราจรทางอากาศ ลองนึกดูสิครับ ถ้ามีแท็กซี่บินได้เต็มฟ้าไปหมด เราจะจัดการกันยังไง ข้อ สาม คือโครงสร้างพื้นฐาน มันต้องมีสถานีขึ้นลงที่เรียกว่า vertiports มีที่ชาร์จไฟ ซึ่งต้องสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย และสุดท้ายก็คือบุคลากรครับ เราต้องฝึกทั้งนักบินและช่างเทคนิคอีกมหาศาลเลย สรุปแล้วนะครับดีลระหว่าง Archer กับ Korean Air เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ทรงพลังมาก ๆ เลย มันเป็นต้นแบบที่แสดงให้เห็นว่า เออ ถ้าจะทำให้สำเร็จเนี่ยมันต้องทำแบบนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นด้วยว่า การเดินทางเพื่อเปิดน่านฟ้าให้แท็กซี่บินได้ทั่วโลกเนี่ย มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อนะครับว่า ในบรรดาจิ๊กซอว์ที่ยังขาดหายไปทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยอมรับของคน การจัดการน่านฟ้า โครงสร้างพื้นฐานหรือบุคลากร ถ้าให้เลือกแก้ได้แค่อย่างเดียวก่อน คิดว่าชิ้นใหญ่คือชิ้นที่สำคัญที่สุด ที่เราต้องแก้ให้ได้เป็นอันดับแรก เพื่อที่จะปลดล็อกท้องฟ้าสำหรับอนาคตนี้ได้อย่างแท้จริงครับ